น้ำมะนาว น้ำผึ้ง เกลือป่น โซดา ผสมกันเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มาก วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการทำเครื่องดื่มง่ายๆ และมีประโยชน์หลายอย่างครับ ตั้งแต่ช่วยขับสารพิษ ช่วยการขับถ่าย ลดกรด แก้ท้องอืด บำรุงผิวพรรณ และยังได้วิตามินซี ดื่มแล้วสดชื่นแจ่มใสอีกด้วย ในเครื่องดื่มหนึ่งแก้วนี้ เริ่มจากเราใช้น้ำมะนาว 2-3 ผลตามชอบนะครับ คั้นน้ำออกมาก่อน ปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามะนาวผลใหญ่ผลเล็กด้วยนะครับ ได้น้ำมะนาวแล้ว ต่อไปก็เติมเกลือป่นสักเล็กน้อย ต่อไปเติมน้ำผึ้งสัก 1 ช้อนชาก็พอ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดี เทใส่แก้วเตรียมผสมโซดา ใส่โซดาประมาณครึ่งขวด ถ้าแช่เย็นก็จะดีมากเลยครับ คนเบาๆให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วเราก็จะได้เครื่องดื่มที่ทำง่าย แล้วได้ประโยชน์ดีต่อสุขภาพมากครับ เรียกว่าอร่อยชื่นใจได้ประโยชน์ ดื่มได้ทุกวันครับ ท่านใดยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดื่ม แล้วได้ความว่ายังไงก็มาบอกเล่ากันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ